ถ้าเรามั่นใจว่าทุกๆการทำความดีของเราจะมีคนแอบหมั่นไส้ มีคนแอบไม่พอใจ 100% ถ้าเขาจะไม่ชอบเรา 100% เราต้องมั่นใจ 200% ว่าเราไม่แคร์ 200% ต้องไม่แคร์ ต่อให้เขาไม่ชอบเรา 100% ก็ตามที แต่ 200% ที่เราไม่แคร์ ก็จะต้องมีหลักให้มั่นไว้ว่าหลักศีลธรรมเราก็ทำไม่ผิดหลักกฎหมายบ้านเมืองเราก็ทำไม่ผิด หลักศีลหลักธรรมหลักกฎหมายทั้งทางโลกทางธรรมเมื่อมันไม่ผิด ก็สัก 200% ไปเลยแล้วกันว่าเราไม่แคร์ ไม่ต้องไปแคร์ ต่อให้จะมีคนไม่ชอบและหมั่นไส้ 100% ก็ตามที ขออนุโมทนาทุกๆการทำความดีไม่จำเป็นต้องแคร์ใครก็ได้ แคร์หัวใจตัวเองก็พอ ว่ามันจะไม่เจ็บปวดทุกครั้งที่ทำความดี ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ จังหวัดหนองคาย บางพื้นที่วันนี้ ท่านทั้งหลายลองนึกถึง คนที่บ้านน้ำท่วมเป็นเดือนๆไม่รู้ว่าสภาพจิตใจจะเป็นยังไง โยมบอกว่า งูเข้าบ้านแล้ว แมงป่องเข้าบ้านแล้วตะขาบเข้าบ้านด้วย ไก่ก็ไม่มีที่อยู่ต้องไปเกาะอยู่บนหลังคา ตัวเองก็เดือดร้อน คนอื่น ก็คงเดือดร้อนพอๆกัน วันนี้ท่านทั้งหลายคงเห็นแล้วว่าแต่ละพื้นที่ที่เวลาน้ำท่วมขึ้นมา ไม่ใช่เฉพาะสภาพร่างกายอย่างเดียวที่อิดโรย แต่ก็สภาพจิตใจด้วยอีกนั่นแหละ ที่จะต้องเยียวยากัน ขอให้เราทุกท่าน ได้ส่งแรงใจส่งสิ่งของส่งเงินทองอะไรที่พอบรรเทากันได้ที่เขาที่เราก็คงทุกข์ไม่ต่างกันจริงๆอนุโมทนาทุกๆการช่วยเหลือมาจากทุกสารทิศ วันที่ 19 กันยายน 2567 เป็นอีกวันหนึ่งที่ประทับใจ กับการได้เดินทางไป รัฐกาลันตันมาเลเซีย ได้พบกับญาติธรรมพี่น้องชาวสยาม สายเลือดไทย การเดินทางไปครั้งนี้ได้รับการนิมนต์จาก ท่านพระครูเจ้าอาวาสวัดพิกุลทองรัฐกาลันตันมาเลเซีย พระอาจารย์เป็นพระที่มีน้ำใจมากๆมีอัธยาศัยดี และที่สำคัญคือส่งเสริม ให้คนสยาม ในมาเลเซีย ในหลายๆรัฐ ได้มีความเป็นไทยมีความเป็นไทยแบบพุทธมีความเป็นพุทธแบบไทย ที่พยายามส่งเสริมให้ซึมลึกเข้าไป ลงไปถึงรากถึงแก่นแท้ ของความเป็น เลือดสยาม แม้จะอยู่ในผืนแผ่นดิน ของประเทศที่ในสมัยยุคล่าอาณานิคม วันหนึ่งจะต้องจับพลัดจับผลู ไปอยู่ในบ้านของเขา แต่ก็พยายามสอนลูกๆสอนเด็กๆของเรา ให้รู้สึกว่าเราคือเลือดไทย นี่คือความมั่นคงยั่งยืนในระยะยาวแน่นอน และที่สำคัญคือพยายาม บอกว่า นะเราจะต้องเป็นไทยที่เป็นพุทธแท้ พุทธที่จะต้องลงลึกถึงพระรัตนตรัย ถึงการดูจิต ถึงการฝึกตน ถึงการเห็นความเกิดดับว่าไม่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืนเที่ยงแท้ ไม่ได้เกิดมาเพื่อยึดมั่นเราจะเกิดมาเพื่อที่จะละเพื่อที่จะสละเพื่อที่จะปล่อยเพื่อที่จะวาง แต่ไม่ใช่วางแบบปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง แต่ยังมีการช่วยเหลือการมีน้ำใจการเห็นอกเห็นใจ แต่เราจะปล่อยวางซึ่งความโลภความโกรธความหลง ท่านพระครูพยายามบอกกับ ลูกๆเด็กๆและท่านเป็นพระที่ทุ่มเทเหลือเกิน วันนี้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอทั้งสองอำเภอพร้อมด้วยคณะสงฆ์ และญาติโยมจำนวนมาก มากกว่า 1,000 คน มานั่งฟังธรรมด้วยกัน รอยยิ้มของทุกคน เป็นภาพที่บ่งบอกถึงหัวใจ ที่คิดถึงเหลือเกิน คิดถึงแผ่นดินแม่เหลือเกิน คิดถึงศาสนาที่อยู่ในแผ่นดินแม่เหลือเกิน ญาติโยมลองดูรอยยิ้มของทุกคนนะ เป็นรอยยิ้มที่พระอาจารย์รู้สึก ประทับใจจริงๆและรู้สึกได้ว่าเรายังมีสายเลือดไทยแบบนี้อยู่อีกหลายๆประเทศทั่วโลก ต้องขอขอบคุณวัดพิกุลทองเป็นอย่างมาก นะที่ ใช้พื้นที่ของเราตรงนี้ ในการ รองรับศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมฟังธรรมและอีกหลายๆกิจกรรม ที่ไม่เคยทอดทิ้งเลย พระอาจารย์เห็น และได้สัมผัสได้ยินการพูดการจาการสอนการแนะนำของพระที่สอนเด็กๆและบอกญาติโยมที่นี่ ทุกอย่างล้วนเป็นไปโดยธรรมโดยแท้ ฟังแล้ว ในขณะนี้กำลังพูดไปก็ยังรู้สึกขนลุกขนพองว่า เรามาเห็นอะไรที่งดงามขนาดนี้ได้ยังไง และสิ่งเหล่านี้มันยังมีจริงบนผืนแผ่นดิน มาเลเซีย ที่เป็นประเทศที่งอกงามด้วยศาสนาอื่น พี่น้องมุสลิมก็อยู่ร่วมกันกับพี่น้อง พุทธอย่างชนิดที่ไม่เคยเห็นจะมีความขัดแย้งอะไรกันแบบใหญ่โตมากมาย ทุกคนอยู่กันแบบพี่แบบน้องรัฐนี้ถือว่าเป็นรัฐที่ อิสลามแข็งแรงมากมุสลิมแข็งแรงมากแต่พอถาม ท่านพระครูเจ้าอาวาสและถามญาติโยมทุกคนทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่เคยถูกรังแก ไม่เคยถูกการเอารัดเอาเปรียบ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่อัศจรรย์นี่คือความอัศจรรย์จริงๆของการอยู่ร่วมกันได้ อย่าง ไม่ชนิดที่เอาเรื่องศาสนามารังแกกัน ไทยพุทธอยู่ที่นี่แบบเสรี แล้วก็ใช้ชีวิตแบบอิสระ ไม่ได้ถูกบีบคั้นด้วยอะไรอีกหลายๆอย่าง ต้องขออนุโมทนากับรัฐบาลมาเลเซียที่ดูแลคนของเราอย่างดี เลือดเนื้อเชื้อไขของเราเหมือนกับผลไม้ลูกไม้ที่ปลิวไปตกไกลบ้าน ลูกมะพร้าวที่ลอยตามน้ำไปแล้วไปงอก อีกที่หนึ่งซึ่งอยู่ไกลออกไป ซึ่งก็ถือว่าก็ยังเป็นลูกที่มีหน่อเนื้อเชื้อของต้นมะพร้าวต้นแม่ วันนี้เรามองเห็นผลไม้ ที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ที่กำลังกราบอยู่กำลังยิ้มอยู่ นี่คือผลไม้เม็ดเล็กๆที่กำลังจะเติบโตเพื่อไปประกาศว่าฉันมีต้นแม่ที่อยู่ตรงนู้นนะ ฉันมีต้นแม่ที่อยู่ไทยแลนด์สยาม ฉันมีต้นแม่ที่งอกงามใหญ่โตจีรังยั่งยืนอย่างรากลงลึก และเด็กๆทุกคน นะเราทุกคนก็จะยังรักษาต้นของแม่ไว้ คือความเป็นสายเลือดไทย และ จะเป็นสายเลือดไทยที่เป็นพุทธแท้ที่จะยังรักษาพระรัตนตรัยอย่างมั่นคงในคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เงินทองปัจจัยเหล่านี้ก็จะนำไปช่วยน้ำท่วมทั้งหมดเลย ก็จึงขออนุโมทนาบุญจริงๆขอกราบหัวใจท่านพระครูเจ้าอาวาสวัดพิกุลทอง กาลันตันมาเลเซียอย่างมากๆแล้วก็ญาติโยม ที่มาดูแลพระอาจารย์ในการเดินทางทั้งไปทั้งกลับ และการต้อนรับที่มีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่ คราบน้ำตา มีแต่สิ่งที่งดงามเป็นความงดงามที่จะขอจดจำตลอดไป ญาติโยมทุกท่านขอให้มอง ญาติโยมทั้งหลายเหล่านี้ว่านี่แหละคือพี่น้องของเรา เราจะไม่มอง บุคคลที่อยู่ในแผ่นดินอื่นที่เป็นเชื้อสายไทย ว่าเป็นต่างด้าว เราคือพี่น้องกันเราคือสายเลือดเดียวกันจะยังรักกันมั่นคงต่อกัน เจอกันที่ไหนก็ทักทายกัน ขอให้ดีต่อกันอุตส่าห์ได้มาเจอกันแล้ว ขออนุโมทนาบุญกับความประทับใจครั้งนี้ จะจดจำตลอดไป